สวัสดีครับผมเอก ดี พี อาร์ นะฮะ พบกันอีกแล้วนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเอาใจสายครอบครัว เอาใจสายคนที่ทำมาหากิน อยากจะมีรายได้เป็นของตัวเอง โดยเฉพาะธุรกิจส่วนตัว มันสามารถทำเงินได้อย่างมหาศาล วันนี้นะครับ เอกขอแนะนำนะครับ เป็นรถตู้หน้ายาว รุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าตามท้องตลาด หายากมาก แล้วก็ราคา ค่อนข้างสูง วันนี้นะครับดีพนรัตน์เรามีรถเข้ามาใหม่นะฮะ คันนี้เลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Toyota Hiace สองจุดแปด คันนี้นะครับเป็นรถนะครับ ตู้ รอยสองนะครับนั่งสี่แถวสิบสองท่าน ฟังให้ดีนะฮะใครท่านใดนะฮะลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะเอาไปทำธุรกิจส่วนตัวรับเหมาวิ่งร่วมตอบโจทย์แน่นอนกับเศรษฐกิจภาวะแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้ เอาไปแล้วคุ้มค่าคุ้มราคา กับ รถไฮเอ็ดหน้ายาวรถทรงสวยๆนะคันนี้บอกได้เลยว่า นะครับรถสภาพ ไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับของเรานะฮะจะมีบริษัท มาตรฐานนะครับก็คือ Inspector มาชี้จุดมาชี้ตำหนิ นะฮะว่ารถคันนี้โครงสร้างเป็นอย่างไรนะฮะถ้าไม่ผ่าน นะครับเขาจะไม่ตรวจให้นะครับของเราในคันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะหมายความว่ารถปีใหม่นะยกเว้นว่ารถแบบ สี่สิบห้าสิบ ปี นะครับเขาอาจจะไม่ตรวจแต่รถของเราเนี่ยนะเบื้องต้นไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สีขาวคันนี้ถ้าดูดีๆนะ ผมมองว่า เป็นสีขาวมุก สวยงามมากๆนะครับสีเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าขนแมวแทบจะมองไม่เห็น นะครับรถเพิ่งเข้ามาผมให้ทีมงานเนี่ยนะครับล้างสีดูดฝุ่นทำความสะอาด เพื่อรีบมารีวิวมาทำคลิป ให้กับ เอฟ ซี ให้กับทุกท่านมาชมกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย จะเอาไปใช้นะครับช่วงปีใหม่ช่วงสิ้นปี ตอบโจทย์แน่นอนครับ จัดไฟแนนซ์ได้ แบบเต็มราคา จัดไฟแนนซ์ได้แบบฟรีดาวน์ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเป็นไปได้ลูกค้านะครับถ้าสะดวกมานะ มาดูรถกัน ยินดีรับแลกรับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผมนี่ฮะคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่ยาวภายในกว้างนะครับนี่ฮะไฟท้ายเนี่ย ทรงสวยงามมากๆนะครับไฟท้ายเนี่ยดวงใหญ่เลยนะครับออปชั่นนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับระบบไฟเนี่ยคันนี้นะครับใช้ได้ทุกจุด นะครับไม่มีเสียนะฮะต้องบอกเลยเพราะว่ารถปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะเครื่องช่วงล่าง ทางทีมงานทางทีมช่างเราได้ดูแลได้ลอง test ลองขับ นะครับถ้าอันไหนไม่ดีนะครับช่วงล่างปีกนกลูกหมากอันไหนไม่ดีเราเปลี่ยนทันทีนะครับเพราะว่าเรามีช่างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ นี่ครับ เบาะเต็มอัตราศึกเลยนะฮะสี่ตอนสี่แถวบรรทุกได้สิบสองท่านนะครับ เบาะกำมะหยี่สวยๆนะคันนี้ พร้อมกับแอร์ราวรอบคัน นี่ฮะ แอร์ราวสังเกตดูนะฮะต้องบอกเลยว่าทรงคล้ายๆ Majesty เลย ทรงแอร์ราวคล้ายๆ Majesty นะฮะนี่ฮะเฉพาะแอร์แอร์ราวเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าหลายหมื่น อ่าหลายหมื่นนะครับใหม่เอี่ยมอ่องป้ายแดงเลยนะครับ แล้วก็เพดานเนี่ยนะครับสวยๆนะฮะ กำมะหยี่นะครับสวยๆเลยนะครับระบบไฟสมบูรณ์คันนี้ต้องบอกเลยว่าแอร์หนาวนะครับผมแล้วก็เบาะ แถวนะครับที่ สี่นะครับสามารถที่จะพับนะครับปรับเก็บได้นะครับก็ขอฝากนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้รถตู้ไว้ใช้งานไว้ใช้ในครอบครัวนะครับจัดไปครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะฮะ อ่านะครับ มาพร้อมกับล้อกระทะนะฮะคันนี้นะครับล้อขอบสิบหกนะครับเป็นกระทะเดิมตรงรุ่นเลยนะครับผมบอดี้สวยครับผิวพรรณเนี่ยบางทั้งคันนะครับผิวพรรณบางทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ได้ทรงใหญ่ยาวอย่างที่บอกคันนี้ขับขับสนุกขับดี ทัศนวิสัยในการมอง ดีมากๆนะฮะจากภายในไปข้างนอกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ นี่ฮะ เบาะกำมะหยี่สวยๆเลยนะครับพวงมาลัยมาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับ คู่หน้าแล้วก็มีแอร์แบ็กนะฮะตรงนี้เลยอ่ะตากล้องนี่ฮะตรงนี้ก็มีแอร์แบ็กด้วยนะครับผมเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับผมนี่ฮะวิทยุนะฮะก็ ของไพโอเนียนะครับฟังเพราะๆนะฮะคันนี้นี่ฮะสวยๆเลยนะครับเพดานสวยๆใหม่ๆนะครับบังแดดใหม่กิ๊บเลย นะครับผมอ่านะครับรถไม่เคยดัดแปลงนะฮะหมายความว่าระบบไฟไม่เคยเจาะช่องต่างๆนะฮะคันนี้สมบูรณ์มากๆเลยนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้หมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับฝั่ง ห้องผู้โดยสารกันนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับ ลูกค้านะครับที่เคยนั่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ นะครับก็ดี แต่ถ้าได้มานั่งไฮเอ็ดคันนี้รับรองว่า นุ่มนวลมากๆแล้วก็ภายในกว้างขวางนั่งสบายเราจะขยับตัวซ้ายขวาเนี่ยไม่อึดอัดนะครับนี่คือจุดเด่นของเจ้าไฮเอ็ดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ฮะเปิดไปแล้วครับผมโอ้โหนะครับ ดูครับนี่ครับภายในสวยๆฉ่ำๆนะฮะใหม่ๆเลยนะครับผมชอบตรงบริเวณแอร์นะฮะแอร์ราว เขาติดตั้งได้ได้มาแบบสวยงามมากๆนะครับสุดคลาสสิกเลยนะครับ วี ไอ พี นะฮะคันนี้การติดตั้งช่องแอร์นะครับสวยๆเลยอ่านี่ครับ แล้วก็สังเกตดูทางเดินของเบาะแต่ละแถวแต่ละจุดเนี่ยลุกนั่นเดินเดินสบายครับขยับตัวง่ายนะครับเบาะทุกแถวนะฮะสามารถปรับเอนนอนได้นะครับผมนี่ฮะ อ่านะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งทางด้านนะฮะคนนั่งหน้าซ้ายนี่ครับ เปิดมาจุดไหนมุมไหนบอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยแล้วก็สะอาดมากๆนะครับ ไม่ต้องไปแต่งหวือหวา นะครับไม่ต้องไปแต่งหวือหวาเอาแบบสไตล์เดิมๆแบบนี้นะครับมันสุดคลาสสิกแล้วก็สวยนานนะครับก็ฝากสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้รถตู้ไว้ใช้งานนะครับไว้วิ่งรับเหมานะครับหรือบางคนเอาไปวิ่งร่วมตอบโจทย์แน่นอนครับรายได้นะครับต้องบอกเลยว่าหลายหมื่นบาทต่อเดือนผมได้สอบถามกับผู้ที่เคยใช้งานมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะฮะรถคันนี้ มาชมรถก่อนเดี๋ยวผมจะช่วยพิจารณานะครับจะช่วยหาทางออกให้กับลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ จัดไฟแนนซ์ช่วงนี้นะครับอนุมัติไวผ่านง่ายนี่ฮะห้องเครื่องเดิมๆครับ สองจุดแปด นะครับคันนี้นะครับดีเซลนะครับเทอร์โบด้วยนะฮะอ่านะครับนี่ครับคานหน้าเดิมๆครับสีเดิมๆไม่เคยทำนะครับ สภาพคลิปเลยน็อตไม่มีขยับนะครับผมนี่ฮะ อ่าก็ขอฝากใครที่อยากจะ ได้นะครับรถตู้นะครับแต่นะครับแต่นะครับอยากจะผ่อนเบาๆใช่ไหมก็เอารถมา turn เอารถมา turn ครับยินดีครับใครที่สนใจคันนี้นะครับเราเปิดตัวเลขนะครับ Toyota Hiace สองจุดแปด นะครับเกียร์ธรรมดาหก สปีดราคาที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับกับยอดผ่อนนะฮะเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดสัญญานะครับพิกัดของร้านนะฮะฟังให้ชัดๆถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครเราเปิดทุกวันนะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการฝากไลน์แอดด้วยนะฮะพิมพ์คำว่า เอส ไอ ดี พี อาร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับมานะครับเดี๋ยวพบกับเอกนะครับในคลิปต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามคลิปของผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ